ตอนนี้เราจะไปอุทยานดอยขุนตาลนะครับเหลืออีก16 กิโล มาเส้นหลังนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์เรา เปลี่ยนคลัตช์มาเมื่อวาน ขับมายังไม่ถึง20 โลเลยหลุดซะแล้ว เราเลาะถนน เป็น2017นะครับ รป2017เส้นหลัง นะครับข้างถัดนะ เลาะตามทางรถไฟมันด้วย ครับเร็วไม่ได้นะครับทุกคนใบไม้เต็มถนนเลย รถไม่ค่อยวิ่ง ใบไม้เต็มเลย จะมีแค่นี้นะ จะมีครั้งแบบนิดนึง ไปกันยาวไปยาว รถเราก็มาเสียซะงั้น ซ่อมมาหมดไป1,400ขับมาไม่ถึง20 โล เสียซะแล้ว แล้วก็ ทันเอาเรื่องครับทุกคน อุทยานดอยขุนตาล ออกขวา ไปเก็บตาประทับแป๊บหนึ่งครับ
ถ้า ชุดสามคนเข้ามานี่เปิดเพลงนี่ยึดโกงได้เนี่ยทำนี่นะ อีกคนนี่ เดี๋ยวไปปั๊มก่อน
เขาเรียกว่ารู้อยู่นะ
โอ้ เขาต้องไปก่อน เขาต้องไปก่อน
โอ้โห
ไปให้พี่เขาไปปั๊มตาประทับแป๊บนึงนะ ตาแล้วไปกันต่อไปหาข้าวกินก่อนครับ
แวะตีอุโมงค์เหรอ
ทำใจให้แวะก็แวะก่อนจะแวะก่อนล่ะ
ไม่แวะบ่
ถ้า
เอาไปเล่น
ไปนะ เพราะว่านั่นได้อย่างตัวได้มาได้อย่าง
ไม่นะ
ตอนนี้ออกจากอุทยานมาแล้วนะครับเราจะไป อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ตัวอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนหิวข้าวแล้ว แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ20 บาท นี่ก็ต้องการอะไรกันเรื่องจุดสอง นี่ก็
แล้วนั่นเจอฟอง
ได้ก่อน
ได้
โอเคได้กินก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน ชามละ20 บาทนะครับ ธรรมดา20พิเศษ40 บาท
อันนี้น้องเอาถ้วยธรรมดามันก็คนละสองถ้วยมันก็เพชรได้ก่อน
ครับ
เพชรได้
ก็คนละสองถ้วยมันก็เพชรได้ก่อน
เพชรได้
ใช่ครับผม ต้องดูต้องดูนะเดี๋ยวกล้องเลยใช่ครับผม นี่ ถ้วยละ20สรุปแล้ว2 คน4ถ้วย เจพรก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสเด็ดเจพรก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสเด็ดสุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสเด็ด สุดยอด นี่ยั่วๆ กี่กิโลนะ 10 กิโล โอเค ไปอ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ เดี๋ยวๆ ขนม ก็ปล่อยไปอ่ะ ขึ้นนะ อีก 10 กิโล ตั้งแคมป์ ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า ปีก่อนมามันจะเป๋นจาอี้ ปี๋นี้มาก็ ไงวะ ปี๋ตี้แล้วมันน้ำมันบ่ค่อยเยอะขนาดนี้ หาตี้ตั้งแคมป์ก่อนครับ หาที่ตั้งแคมป์ก่อนนะครับ แล้วกางโต๊ะกางตั่งก่อน ตำมะละกอ ตำมะเตด อู้เหนียก็คือตำมะเตด ตำมะกเตดใส่อันนี้คือน้ำตาลนะครับพี่น้อง
ตำบะเต
ใจเย็นนะ แล้วก็ ต่อไปก็คือ ไม่มีสปอนเซอร์นะตำนัว ใส่หลายแสบหลาย พอกันเนาะ แล้วค่อยว่ากัน
มาทั่วมาใส่กะ
เดี๋ยวกันค่ะ
อ๋อใส่ทีหลัง
ครับ ใส่ทีหลังก็ได้
แซ่บ
ใส่หมดเลยบอก
ไม่ใช่ส้มเหรอ
ก็หมดใส่ไปก่อนนะ โอ้โหน่ากินน่ากินน่ากิน
ยังไงสีชมพูรสชาติจะมี
เร็วๆเลยนะครับ ผมได้เตรียมอย่างสักอย่างเร็วๆนะ เส้นมะกเตดนะครับห้าเข้าไปขัง ทำกำทำกำ นี่นะครับ ขัง
เยี่ยมมากเลยนะ นี่แหละ
นี่อยู่ข้าง
เรื่องคมเลย ไอ้
มีน่ากินเนาะ
ลง
แซ่บ
ใส่น้ำมันหน่อยครับ
งานตำรวจมันก็ตำรวจอ่ะ
โอเค
ผักห้า ผักห้าอยู่ลำปางอ่ะ
เป็นตาแซ่บ
ก็คือเปิดหัวแล้วกัน เข้ามันไม่กินแน่
เออนาทีนาน เข้าเลยนะ
ล้ำก่อน
อร่อยครับ เอาใส่อย่างใส่มันเดี๋ยวนี้ ใส่หมูยอก็หรือไม่ใส่
ก็ซอยขึ้นไหนก็ใส่ต่อ
ใส่หมูยอนี่เกิงใส่แตงเกิงบอก
แล้วแต่บะหมี่หมูยอสองอัน
ไปเก็บอุทยานไหมอ่ะ
อ่ะใส่หมดเลยเนาะ
หมดเลยเดี๋ยวมันใส่ตามแต่ง
หาแดง เอากันเลย
มะนาวเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้นี่เนาะ
เสียงคานี่ชอบฟิลตำส้มเกิน ค่ะทุกคน
แสบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
จมหน้าคนตำ
เราจะไปเปิดร้านตำส้มขายอยู่บนดอยครับ น่าจะมีคนซื้อเยอะอยู่ สุกเข้าไปนี่ก่อน
โอ้โคกหนึ่งกับ40นะ
แน่น
ที่ไม่ถูกนะ
กล้องใครอ่ะ
ก็ไม่ถึง
ไอ้สีซื้อมาตั้งไหน
ว้า
ตอนนั้นซื้อมา 2,500ก็จำมาได้ เมื่อหลายปีแล้ว
คมชัดเหรอ
ชาติอยู่แต่มันมีกันสั่น
เวลา ดึงไฟออกมาครับจะมีกันสั่น
ถ้ามีกันสั่นนี่คือโอเคเลย
เอาไว้ถ่ายมือเนาะ
ติดหมวก
ภาพนิ่ง
อ๋อ
ติดหมวกได้แต่มันจะสั่นนะ
กำโชว์นิดนึง
นี่นะครับ
นี่จ้ะให้กินนะครับ
ชิมเบิง ชิมเบิง ก็พอไปวัดไปวาครับ โอเค เข้ามาตกป่ากัน อ่างเก็บน้ำแม่เมยอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน นั่งอยู่เป็น 3-4 ชั่วโมงยังไม่เห็นใครได้ปลาซักตัวเลยนะ เดี๋ยวก็เก็บ โต๊ะเก็บตังค์กลับแล้วครับ มืดฝนมาแล้ว มืดฝนมาแล้วแล้วก็เก็บโต๊ะเก็บตังค์กลับแล้ว น้ำมันน่าเล่นเนี่ยเป็นขี้เปอะ เป็นขี้เปอะเป็นขี้เปอะ วันนี้ผมได้เอารถมานะครับ รถดุนะครับ
ยาวไกลวันเนี้ย
ตำส้ม2 จานเนาะ เหล้าขาวขวดเนาะ <laughs> หมดเลย
เบียร์สี่แถมสองกระป๋อง
เรากดได้สอง
บ๊ายบายบ๊ายบาย กลับแล้วครับไปเก็บโต๊ะเก็บตังค์กลับแล้ว
ยังครับ